เฉลิมราชนฤบดินทร์ปิ่นปกเกต องค์ภูเบศรพระวชิรเกล้าเจ้าสยาม พสกนิกรใต้ร่มฉัตรสวัสดิ์งาม ทุกเขตคามร่มเย็นด้วยพระกรุณา เฉลิมพระชนมวารพิสารศก วรดิลกแซ่ซ้องฉลองวัดสา อัญเชิญเทพทิพพิมานสถานฟ้า เสกฤทธาพรพันธ์บันดาลดล ทรงสำราญเกษมเปรมนัส เกียรติประพัฒน์รังสฤษดิ์ประสิทธิผล เป็นฉัตรทองกุกองผองชน สุขสกลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพันตำรวจเอกประสบโชค จันทราเรืองฤทธิ์ ผู้กำกับการ 3 กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัด กองกำกับการ 3 กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน